ด้วยอาชีพนางแบบลูกปลาเป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้รูปร่างในการทำงาน และต้องใส่ออกมาให้สวยในทุกๆชุด ก็เลยต้องมีตัวช่วยลูกปลาทานตัวนี้อยู่ค่ะ แอปวี่ Plus Fiber มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกที่ดีต่อลำไส้ ซึ่งลูกปลาจะทานแอปวี่วันละหนึ่งซองนะคะ และหลายๆคนถามกันเข้ามาว่า ตัวนี้สามารถทานได้ทุกวันเลยไหมคำตอบคือสามารถทานได้ทุกวันนะคะ เพราะเขาไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายปลอดภัยดีต่อสุขภาพค่ะ และสำหรับเคล็ดลับล็อกหุ่นสวยแนะนำให้ดื่มติดต่อกัน สามสิบ วันอย่างต่อเนื่อง แล้วได้ๆคือรสชาติอร่อยดื่มง่ายแถมยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้สดใสจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับหุ่นสวยของนางแบบที่ลูกปลาอยากจะมาบอกต่อ แนะนำให้ไปลองเลยค่ะกับแอป Plus Fiber
ท้องผูกเป็นประจำเลยค่ะ กว่าจะขับถ่ายที่ปาไปสองสามวันอึดอัดแน่นท้องไปหมด พอการขับถ่ายของเราไม่ดีรู้สึกว่าผิวกายผิวหน้าของเราหมองคล้ำได้มาเจอตัวนี้ค่ะดีท็อกที่มีสารอาหาร ยี่สิบสอง ชนิดในซองเดียว ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลอีกด้วย ตั้งแต่ทานตัวนี้ก่อนนอนประจำรู้สึกโล่งมากค่ะ ประทับใจสุดๆ อร่อยและก็ยังมีประโยชน์ด้วย
ตื่นมาโล่งสบายเลย หามาทานดูนะคะ Apwi Detox อร่อยจริงๆค่ะ